우우우우우 귀엽게 우우우우우 예쁘게 oh, 하루에도 열 번씩 네 전화번호 지워보고 너를 또 지워보고 생각해서 지워봐도 너의 번호 뒷자리에 내 가슴은 내려앉아 그렇게 통화하고 다시 또 미소 짓고 나는 네가 불안해. 그게 불만인데도 자존심 다 때문에 말도 못해. 이렇게 내가 아님 안 되는 남잔 나도 많은데 네가 숨기고 쓰는 문자가 더 신경 쓰여. 문자가 신경 쓰여. 귀엽게.
สวัสดีครับ ตกใจไหม <laughs> สวัสดีครับก่อนอื่นเลยก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนทุกคนเนี่ยวันนี้มาใกล้ๆหน่อยเอ้ยวันนี้เราจะเน้นงานผิวนะคะแล้วก็เป็นบล็อกที่ I am inspiration มาจากนักร้องเกาหลี แต่ไม่ได้เจาะจงนะว่าแบบวงไหนหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยแต่แบบเห็นก็เออแต่งๆมาเพราะว่ามันก็เอาจริงๆมันก็คล้ายๆกันนะก็คือเป็นคิ้วที่แบบดูหนานิดนึง แล้วก็แต่งตาอันนี้ก็จะให้เข้มๆหน่อย แต่ว่าเน้นตาแบบทรงแบบเกาหลี มี dolly อง dolly eye อยากรู้ป้าว่าบล็อกนี้แต่งยังไง ถ้าอยากรู้ทำไงยังไงคะ ไปดูกันดีกว่า ไปดูเลย แสดงเราลงมือเสร็จแล้วนะจ๊ะ วันนี้ก็ตำอ่ะเอ้ยเมียเมียเมียวันนี้ก็จะมาลงนะคะ เป็นไฮไลท์สีขาวเหมือนเดิมนะจ๊ะ นี่ใช้ palette โคตรแม่นะคะซูเปอร์มัมเหมือนเดิมเลยใช้เบอร์ขาวเลยค่ะ ขาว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 เนาะ แต่ถ้าเกิดใครผิวสองสี อะไรแม่งเข้าปากตลอดเลยกูถ่ายคลิปเนี่ย เอาละแต่ถ้าเกิดคนผิวสองสีก็แนะนำว่าให้แบบดูแล้วกันว่าผิวแบบประมาณไหนไม่งั้นใช้แบบเบอร์เหลืองก็จะดีกว่านะคะบางทีขาวจะพุ่งไป shading วันนี้เราเราจะเปลี่ยนนะคะ พี่ไม่ใช้ใน palette โคตรแม่เรา พี่ก็ใช้เป็นของอิงกฤษเหมือนเดิมเลยนะคะ เป็น palette คู่จงคู่ใจก็ใช้ใช้กันไปจนกว่ามันจะจากร้านนะจ๊ะ ก็มา shading เหมือนกันคือเกาหลีเนี่ยต้องต้องต้องเล่าถึงความนิดนึงก็ถึงเท้าถึงจูมงไม่เกี่ยว <laughs> ก็ต้องแบบว่าเขาจะเน้นหน้า V shape นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วการ shading ก็จะต้องเวทให้เราหน้า V อ่ะ V V อย่างเงี้ยค่ะ
나 왜 이래? 내 마음은 너만 찾아. 나 네가 미워 미워 미치겠어.
เสร็จแล้วนะคะวันนี้ก็จะเขียนแบบ Dolly อง Dolly Eye ด้วยนิดนึงนะ จะได้ดูเกาๆกันไป ต่อมามาที่ Crease วันนี้นะคะ Crease ของเราเนี่ยจะเน้น Crease เกาหลีเพราะฉะนั้นเราคิ้วแนวถนัดถนัดชอบจังเลย ก็เขียนแบบตรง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 ๆแต่ว่าไม่ต้องให้มันแข็งมากก็เน้นแบบเบาๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะไม่เหมือนคิ้วแบบ มันจะไม่เหมือนคิ้วคิ้วคิ้วฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยก็เอาแบบตรงๆค่ะ ตรงที่สุดเท่าที่ทำได้ในชีวิตค่ะ ถ้าถ้าไม่ได้จริงเอาไม้บรรทัดมาทาบแล้วขีดก็ใช้ความตรง อันนี้กวนตีนกูเลย อ่ะคิ้ววันนี้ก็เน้นแบบว่าอาจจะดูแบบใหญ่ๆนิดนึงนะเราจะได้ดูเด็กลงแล้วทีนี้ว่าได้ของเล่นมาใหม่เป็นมาสคาร่าคิ้วเธอ ฉันเห็นแล้วฉันตื่นเต้นระทึกใจสยองพองขนมากนะคะอันนี้เดี๋ยวจะใช้เป็นของ เอ่อมันนี่ของ Coslook แกมาสคาร่านี่มันเลิศมากคือได้มาตั้งนานแต่ฉันไม่ลองแค่ฉันจะให้ดูหัวมาสคาร่า เธอเดี๋ยวนะอ่ะฉันเอาสีไหนดีเอาสีนี้ดีกว่าสีนั้นอ่อนไปนี่เธอดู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 นี่คือของมันนะหัวมันเล็กที่หายเลย เลิศฉันไม่เคยเห็นเล็กขนาดนี้มาก่อนใช้เค้กก็ไม่เล็กใช้อะไรก็ไม่เล็กอันนี้เล็กแบบเล็กเธอเล็กมากเหมาะ อ่าหลังจากได้คิวที่แบบว่าหนาตะลีปิงเกาะไปเสร็จแล้วนะจ๊ะเฮ้ยเธอต่อมาเราก็ต้องมาที่ตาวันนี้ตาเราก็จะใช้อะไรดีนะอะไรดีนะมาค่ะเราจะวันนี้เราจะไม่ใช้ primer เปลือกตาเพราะว่าวันนี้เราจะใช้เป็นของ Etude เพราะอัมแบบได้ feel เกาหลีเกาหลีนี่เลยเป็นของ Etude ที่เคยบอกนะคะราคาหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทซึ่งซื้อมาอันนี้ซื้อมาจากที่ไหนอะซื้อมาจากเคาน์เตอร์หรือห้วยขวางนี่แหละสักที่อะค่ะ แล้วก็ขอมาลงอายแชโดว์สีขาวนิดนึงใช้ของ Beauty Buffet เป็นอายแชโดว์สีขาวที่เลิศมากนะคะไปหาซื้อมาเลยใครที่ไม่มีไปซื้อมาซะ นะขาวแบบขาวสะพรึงขาวแบบขาวแบบขาดไม่ได้นะคะแต่ถ้าเกิดของขาด ก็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 เป็นเรื่องอะค่ะ <laughs> อย่าขาดเลยถ้าหาซื้อไม่ได้นะคะก็ลงสีขาวก่อน หลังจากลงสีขาวไปแล้วก็จะได้ประมาณนี้ก็คือลงลงข้างบนไม่ค่อยได้ลงลงแต่ข้างล่างให้เน้นตาตุยๆเสร็จแล้วนะ มาที่สีตาข้างบนวันนี้ก็จะใช้เป็นอันนี้นะของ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 น่าจะ Cathy Doll นะถ้าจำไม่ผิดนะจ๊ะของ Cathy Doll เอ็ก โอ เอ็ก โอ Beach สีแบบหลุ่มเลื่อมหลุ่มเลื่อมอะค่ะลงไปอันนี้ใช้มือเลยเพราะว่าเราจะไม่ซีเรียส เสร็จแล้วเสร็จแล้วลงแค่นี้ได้ไหมไม่ได้ ต่อมาค่ะเราจะมากรีดอายไลเนอร์วันนี้ก็จะเน้นแบบ คือแสงต้องแบบอาบานิดนึงเพราะว่าวันนี้เขาแบบจะเน้นแบบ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 อ้อมแบบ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 ดอกปัญญาอ่อนอ่อมก็จะเห็นแบบว่าให้ตาดูคมนิดนึงก็ใช้เหมือนเดิมนะคะอายไลเนอร์ดินสอเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมา blend สีกัน Beauty People เหมือนเดิมนะคะ อ๋อเข้าไปเหมือนเดิมแล้วค่ะเขียนก่อน <laughs> ใจหายแวบ
나 왜 이래 내 마음은 너만 찾아 나 네가 미워
หลังจากที่กรีดตาเสร็จแล้วบอกนี้จะง่ายๆเนาะหลังจากที่แบบง่ายๆๆอ่ะง่ายกรีดตาบนและล่างเสร็จแล้วปุ๊บก็ต่อมาก็จะมา blend นะคะใช้พู่กันที่เล็กที่สุดเท่าที่มีเดี๋ยวกูผิดผิดด้านเอาพู่กันที่เล็กที่สุดเท่าที่มีนะคะแล้วก็เล็กที่สุดนะคะคือพูดสามรอบเหมือนเดิมพู่กันที่เล็กที่สุดพอหาไม่เจอพู่กันที่เล็กที่สุดนะคะแล้วเราจะใช้กับอะไรคะอายแชโดว์สิคะ อายแชโดว์อยู่ไหนหาก่อนมาเราจะมาใช้อายแชโดว์นะคะสีน้ำตาลนี่สีน้ำตาลนี่ใช่ของของ เอ็ม ที ไอ เลิศมากเธอพี่อันนี้ไม่ต้องเน้นสูงนะคะเน้นแบบคัดขึ้นมานิดนึงเพื่อทำให้อายไลเนอร์ของเรามาดูฟุ้งแล้วก็ดูแบบไม่แข็งเกินอะไรเงี้ย
I'm gonna get to you.
เสร็จแล้วตาเอาเข้านี้ก็พอนะอุ้ยแค่นี้ก็น่ารักละ คนอะไรยิ่งแต่งยิ่งน่ารักใช่ไหมเสร็จแล้วต่อมาทำอะไรวันนี้เราก็จะมาดัดขนตานะคะ แล้วเราก็จะมาปัดมัสคาร่าแล้วก็ติดขนตาปลอมวันนี้จะเอาแบบเบาๆใครมีเบาที่สุดเอาที่เบาที่สุดที่ทำได้เลยนะจ๊ะเพราะว่าเราต้องการดูเป็นธรรมชาติละ เดี๋ยวก่อนจะติดขนตามาเล่านิดนึงก่อนเนาะคือวันนั้นแกฉันบอกว่าแต่งเป็นเลดี้กาก้าซึ่งเป็นบล็อกที่ใช้พลังงานในการคัดเบ้านานมากแล้วน้องบอกว่าทำไมเบ้าตามันชนกันนะเหมือนเหมือนเหมือนอะไรนะหนวดแมงสาบ เจแบบ หนูค่ะ หนวดแมงสาบ ฮะคิดเราจีช่ำ ติดขนตาก่อนทีนี้ ขอติดก่อนเด้อ
문자가 신경 쓰여
ตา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 เสร็จแล้วปุ๊บต่อมาแล้วก็จะมาทำอะไรครับ ตาคือว่าวันนี้พี่อยากจะให้มันดูแบบพุ่งนิดนึง เพราะว่าเราไม่ได้แต่งแบบว่าไปปกติเราจะแต่งแบบมันเป็น cover dance นะคะ อาร์ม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 ขอลง glitter นิดนึง วันนี้ใช้ glitter ของ Etude นะคะหัวนิดนึงเราจะลงหัวตาแบบให้มันวิงวิงหน่อยชอบ ชอบอะไรวิงวิง
내 앞에서 그 여자랑
เสร็จแล้วตาเห็นไหมฉ่ำมากแค่นี้เองเธอ มันจะแบบไม่เยอะแต่ง่ายนะ แล้วก็สีแก้มวันนี้นะคะ วันนี้สีแก้มสีแก้มเอ๊ะวันนี้ก็จะใช้เป็น palette เอ้ยไม่ใช่ palette สีเป็นคู่นะฮะของ Etude ซื้อมาตอนมาลดราคาเป็นแบบสีชมพูแบบ อันนี้สีไม่ค่อยออกเน้นความแบบวาวๆอะไรอย่างเงี้ยครับฉ่ำว้าวอะไรอย่างเงี้ย ปัดปัดนิดนึงปัดผสมกันเลยก็ได้ วิธีปัดก็เหมือนเดิมค่ะยิ้มทุกคนยิ้มยิ้มตามสิคะยิ้มดูปฏิชันยิ้มแล้วก็แบบโค้งแก้ม สีปากวันนี้อันนี้จะใช้เป็นลิปนะคะกึ่ง gloss เลยล่ะลิปกลอส Crystal Shine นะอันนี้ของ ของอะไรอ่ะ บิวเซอร์เซอินอะไรไม่รู้อ่ะน่าจะได้มาฟรีอ่ะเธอก็แบบ เลิศเลิศเก๋ๆไปนะคะจริงๆมันเปิดไฟได้ด้วยนะแต่ทำไมไฟไม่เปิด อ๋อหยิบผิดอันเธอเธอต้องใช้ยี่ห้อเออยี่ห้อนี้แหละ จำมัน ใช้ได้คือกันง่ายมากพวกนี้เสร็จแล้วนะต่อแม่ ก็ปรับสามารถปรับได้นะคะมีลิปสติกอะไรก็ใช้ใช้ไปเถอะเสร็จปุ๊บต่อมาขั้นตอนสุดท้ายเลยก็อยากจะให้หน้ามันดู glow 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 นิดนึงก็จะใช้ตัวไฮไลท์ของ Etude เพื่อทำให้หน้าของเรามันดูแบบ เฮ้ยมันฉ่ำมัน glow จริงอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้คู่กับแปรงไฮไลท์อยู่ไหน ใครก็แปรงไฮไลท์ปัดนิดนึงเพื่อให้หน้ามันดูแบบเออมันมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วบล็อกนี้ก็จะได้เป็นประมาณนี้ก็จะให้ความรู้สึกที่ดูเป็นสาวเกาหลีมากๆเลยนะฮะแล้วก็ วิว่าหวังว่าทุกคนจะชอบเพราะว่ามันเป็นบล็อกที่ง่ายแล้วก็ใช้เวลาถ่ายคลิปแป๊บเดียวเท่านั้นนะคะขอเวลาไปแต่งตัวอะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วเรามาดูดีกว่าว่า finish look แล้วจะออกมาเกาหลีหรือจะออกเกาลูหรือจะออกเกาโฮเกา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 เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไปขอแนะนำนิดนึงเห็นไหมดูตาใกล้ๆนะขนตาเบาๆนี่คือเบานะดูนี่ปฏิชันครับเบาๆสีตานิดเดียวลงง่ายๆ ไปแต่งตัวก่อนจะได้นึกภาพออกนะ สวยนะจ๊ะ ใช่ได้ ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะก็อ่ะเดี๋ยวให้ดูไปก็ก็ใส่วิกเสร็จแล้วก็เป็นบล็อกที่แบบเฮ้ยพี่ว่ามันง่ายง่ายที่สุดเท่าที่แบบเคยทำมาแล้วก็น่าจะเป็นอะไรที่ใช้ได้จริงแล้วอะไรอ่ะอันนี้ก็แบบว่าหาชุดไปแบบ adapt apply มานี่ตรงนี้ไทยดูสิแต่ขนรักแร้ขอยังไม่โกนนะก็อีกเป็นบล็อกหนึ่งที่ลองไปฝึกแต่งกันดูแล้วกันเป็นบล็อกง่ายๆนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแต่ใครกด report นะคะกูเกลียดนะคะกูแช่งนะคะเพราะฉะนั้นแล้วไปละบ๊ายบาย
말도 못해 이렇게 내가 아님 안 되는 남잔 나도 많은데 네가 숨기고 쓰는 문자가 더 신경 쓰여 문자가 신경 쓰여. 귀엽게.